ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย มีพุทธศาสนสุภาษิต อยู่บทหนึ่ง ก่อให้เกิดความผูกพันอย่างลึกซึ้ง ว่าวิสาสาปรมายาติ ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง คนเรา หากก็เป็นผู้ที่มีความคุ้นเคยกัน รู้จักอัธยาศัยนิสัยใจคอกัน ได้มีโอกาสได้พูดได้คุยกันเสมอ รู้ว่าเขาชอบอย่างไร ดังสุภาษิตว่า ทำใดต้องใจคน นั่นคือผลของวิชา ทำใดขัดในตารดค่าราคาตน เหมือนรู้ใจเขาอะ รู้อัธยาศัย รู้เขาคิดอะไร รู้เขาต้องการอะไร กลายเป็นนิสัย กลายเป็นความผูกพัน เป็นที่มาของ ความคุ้นเคยกัน เป็นญาติอย่างยิ่ง เหมือนเจ้าภาพในวันนี้ ซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ตามโครงการอิ่มบุญ อิ่มท้อง อิ่มใจปลอดภัยโควิด ซึ่งเจ้าภาพทั้งหมดนี้ เป็นตระกูลธรรมพิพิธ มีความคุ้นเคยผูกพันตั้งแต่สมัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวิสุทธาธิบดี สมัยท่านเจ้าคุณสุนทร คุณธาดา สมัยท่านเจ้าคุณพระอุดมคุณาภรณ์ คุ้นเคยมานาน ผูกพันกับพระเถระมานานนมแล้ว ด้วยความรักด้วยความผูกพันเวลามีงานมีอะไรก็ตามแต่ พระเถระท่านต้องช่วยเต็มที่ เพราะรักในตระกูลธรรมพิพิธดังกล่าวแล้ว ตั้งแต่คุณพ่อโอภาสธรรมพิพิธ คุณ แม่นวลเรืองธรรมพิพิธยาวนานมาตลอด จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ เป็นความคุ้นเคยผูกพัน กับ เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ เจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยาราม เชื้อเชิญให้คุณหมอ มาดูแลนักท่องเที่ยว มาดูแลคนที่บาดเจ็บคนที่ทุกข์ยาก ตรวจ ที่วัดไตรมิตรวิทยาราม นั่นก็คือพลตำรวจตรีนายแพทย์อานุภาพธรรมพิพิธ กับทีมงาน วันนี้ ตระกูลธรรมพิพิธ มีคุณ ละพีพันธ์ ธรรมพิพิธพี่ใหญ่ มีคุณทัศนีธรรมพิพิธพี่รอง มีคุณอังคณาลัคนาธรรมพิพิธพี่รองต่อมา มีคุณหมออานุภาพธรรมพิพิธ และคุณพิพิธธรรมพิพิธ ห้าพี่น้อง มีลักษณะอย่างหนึ่งพี่น้องตัดไม่ได้ขายไม่ขาด รักกัน มีอะไรก็พูดกัน 3-4 พี่น้อง 5 พี่น้องเนี่ยพูดกันห่วงใยกัน มีอะไรต้องถึงกัน จาก พี่ถึงน้องจากน้องถึงพี่ จะกินอะไรก็ตามแต่จะทำอะไรก็ตามแต่ถึงกันหมดถามว่าเกิดจากอะไร รัก ผูกพัน ช่วยเหลือเอื้ออาทร ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ส่งไปอยู่อเมริกาโน่น คุณพ่อคุณแม่ส่งไปอยู่หลายที่ อยู่ต่างประเทศก็ห่วงใย เอื้ออาทรกันมาตลอดวันนี้ด้วยความรักด้วยความผูกพัน กับวัดที่ท่านมีความผูกพันตั้งแต่ตระกูล ปู่ย่าตายายจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ วันนี้ท่านเป็นเจ้าภาพง่ายๆ ปลาร้าทรงเครื่อง ทำยากนะ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ไม่ว่าจะเป็นมะเขือไม่ว่าจะเป็นเครื่อง อยู่ใน นี่เลยหน่อไม้ ปลาร้าทรงเครื่องทั้งหมดเลย รสชาติไม่ต้องพูดถึง สุดยอดเลยนะแล้วก็ หมูทอดกระเทียมพริกไทย ทั้งหมดทั้งมวลนี้ เป็นอาหารถวายแก่พระเถรานุเถระ ได้มีโอกาสเจริญ สามัคคีรถเพล มอบให้กับเจ้าหน้าที่ นอกจากนี้เป็นบุญ ที่พระสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ดูลมหายใจเข้า ลมหายใจออกมีสติแนบกับลมหายใจเสมอ และบุญ ก็มอบให้กับตระกูลธรรมพิพิธ ขอคุณละพีพันธ์ธรรมพิพิธ คุณทัศนีธรรมพิพิธ พลตำรวจตรีนายแพทย์อานุภาพธรรมพิพิธ คุณลัคนาธรรมพิพิธ คุณพิพิธธรรมพิพิธในนามของตระกูลธรรมพิพิธ ขอบุญกุศลจงบังเกิดมีกับ คุณพ่อโอภาสธรรมพิพิธคุณแม่นวลลวงธรรมพิพิธผู้จากโลกนี้ไปแล้ว คุ้มครองป้องกันให้ทุกคนธรรมพิพิธอยู่เย็นเป็นสุขทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลีตี